อ่ะเร็วๆเดี๋ยวป้าซื้อเดี๋ยวป้าซื้อป้าซื้อหนูไม่กินมามามาใกล้ๆมาใกล้ๆป้าเร็วๆไทเกอร์ซื้อรถคันใหญ่แบบนี้มาให้เร็วๆมาใกล้ๆป้าอาเร็วๆเอาไหมรถเอาไหมรถรถคันใหญ่แบบเนี้ยเอาไหมเอาเป็นแม่โคเลยอ่ะโอ้อร่อยเลยอร่อยเลยมาบอกป้าก่อนเร็วคนเก่งคนเก่งอ่ะ บอกปลาแล้วบอกปลายางไหนดูทะเบียนรถสิไหนมาดูทะเบียนรถดิไม่มีทะเบียนรถไม่มีไหนออกอะไรขอสามตัวบอกปลาได้ไหมทมายอะไรเลขอะไรอย่าวางโทรศัพท์ร่วมเด้อ น้องบอกกันแหละเแม่อ,นนอ่านี่น้องบอกว่าน้องน้องบอกทะเบียนรถน้องสวยแต่ว่าอัดอัดคลิไปไม่ทันเนาะไหนโดูทะเบียนรถไหนที่บอกบอกบอกอันเดียวกันกับทะเบียนรถหนูเลยไหนดูลูกอ่าขับรถน้อยโอ้หเอาให้ดูด้วยโอ้ยเก่งหันให้ดูด้วยโอ้โหเก่งมากโอ้โห เบียรถหนุสวยจังเลยลูกอันนี้เนี่ยใช่ไหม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 ลูกใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้โอ้อันนี้เนี่ยออันนี้อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมลูกบอกป้าจิใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่พูดทำไมนานจิงกเลยบอกเลยนะ สามจุดทอ๋อสามจทกเออทะเบียนรถน้องนี่แหละหนูก็เพิ่งเห็นนี่ิว่าทะเบียนรถเจ็ดทกตามมาแบเนียแบบนียรอบทำงานตรงอยาอีตัวเลี้ยเป็นวัที่มีช จมาอีกตัหนึ่งราเล้วกตัวนอกรออเไรเร็ว่เ็ของอะไรหายเร็วเร็วจะมาหหนึ่งตัวันัจะไม่หนึ่งตัวเล้วยมีขัวาตัว